ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ผู้สาวทุกคน มื้อนี้บ่าวมะลำมะลอย พาผู้สาวมางมบักหอยครับ พุ้นนะ
บ่าวมะลำมะลอย
บ่าวมะลำมะลอยครับ นะครับ ยกยอนะครับ เริ่มมื้อนี้มาเขื่อนลำปาวครับ มากับน้องคือเก่าครับ พัดโซ่ครับ ผลกับพ่อกับแม่ กำลังล้อมเยาะกันครับ นี่ครับ นี่ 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 นะครับ พี่น้องเด้อ กำลังใจกันมื้อนี้ พานโซ่ครับ มายามน้องบ้านพานโซ่ เพิ่นกลับมาอยู่บ้านครับ มื้อนี้ นี่ครับ กำลังล้อมเยาะ ล้อมเยาะเพิ่นว่า นี่นะครับ กำลังเฮ็ด บรรยากาศ บรรยากาศครับ เขื่อนลำปาวครับมื้อนี้ บ่าวมะลำมะลอยมา เบิ่ง เบิ่งนะครับ พี่น้องเด้อ เดี๋ยวตอนโจมเดี๋ยวค่อยให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ อันนี้แผนกสาวๆ ครับ
นี่แผนก
สาว แผนกหอยครับ แผนกงมหอยครับ ครับผม เอาครับ เอาขึ้นแล้วครับ หนึ่งเยาะขึ้นแล้วครับ เอาละครับ มาแล้วครับ มาแล้ว เขาบ่ได้เอิ้นโจมเยาะนะครับ เอิ้นลากเยาะครับ ลากเยาะ เสียงอะไร เสียงปลา นี่ครับ พี่น้องครับ มาแล้วครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งเพิ่นลากเยาะครับ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น ใส่เนาะ ปลาเนาะ พี่ พี่
ปลาบ่จ้า ปลาหลายบ่ โอ้ย กุ้งก็มี
เบิ่งครับ เบิ่งความสามัคคีครับ พี่น้อง
เอากันเนี่ย
บ่ได้เอาอีกบ่แม่
เอาตั๊ว เอา
เอาเยาะยาว
ยาวเนาะ ไป
ไป เข้าไปโลด เข้าไปโลด
หอยกะเก็บเอา
กุ้งก็มี เอากุ้งนี่บ่
เนี่ยนะกุ้งน่ะ กุ้งเรียกใส่หยังล่ะเนี่ย กุ้งใส่นำกันกับอันปลาหลุด
แม่น
ครับ ออกมาแล้ว
กูเอาไม้เคลียร์กัน เอาอันปลาใส่อันกระซ่า เอากุ้งมา เอาปลาหลุดใส่ เยอะเลย เอาปลาหลุดออกมาใส่นี่มันสิรอด
เอาปลาหลุดมาใส่นี่ ปลาหลาดมาใส่นี่
ปลาหลาด รอด
ปลาหลาดพุ่นกินตัวนึงหัวสั้นจีดี
ไหนไหนปลาหลาดเอามาโชว์ดูปลาหลาดอ่ะ
ปลากด ระวังปลากดเด้อยายเนี่ย
โอ้
แล้วสิเก็บกุ้ง
ปลากระทิง หัวเสียบ หัวเสียบ
จะเข้าไปทำไม
หัวเสียบ หัวเสียบ
ไม่ได้เข้า
อ้ายมาจับปลากดให้แน่
จำนวนนี้จับจริงนี่
ได้แล้ว ได้แล้ว มะลำมะลอยกำลังอัดวิดีโออยู่ อย่า อย่า
ปลากระเป้าเอาอยู่บ่พ่อ
เก็บไว้ ไว้ให้พ่อใหญ่ทอง
กินโลด เอาอยู่บ่ เอา เอาไม้เคลียร์ อันนี้ปลากระแยง
ครับ อันโซ่จับโซ่จักโตด้วย
จับหยัง จับปลากระเป้า
จับปลาหลดไหม เออ ครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ เออ ปลากระทิงหัวเสียบ หัวเสียบ โอเคครับผม